สวัสดีค่ะ อยากกินข้าวครัวนี้นะคะ ขอนำเสนอเมนูสมุนไพรที่ฮิตในตอนนี้คือ ไก่ทอดตะไคร้ค่ะ ลำดับแรกนะคะ เรานำตะไคร้ค่ะ ไปตำกับครกนะคะ ให้มันแตกๆค่ะ หั่นด้วยก็ดีนะคะ ช่วยทำให้ตำง่ายขึ้น ไม่งั้นเมื่อยแขนมาก แล้วก็ใส่แป้งค่ะ แป้งทอดกรอบ แล้วก็รสดี เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาขยำขยำขยำให้มันเข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปทอดนะคะ แล้วก็เตรียมให้เรียบร้อย แล้วก็พักไว้สักพักหนึ่งให้มันแห้งหน่อย ไม่งั้นเวลาทอดมันจะกระเด็น เวลาทอดเสร็จแล้วเราก็คอยดูไฟด้วยนะคะ จะอย่างนี้เลย ต่อไปไก่ที่หมักไว้ค่ะ ก็มีรสดี มีน้ำมันหอย มีพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยเอาลงไปทอด ไฟไม่ต้องแรงนะคะ และที่สำคัญคือถ้าเอาน้ำมันที่ทอดตะไคร้มาทอดหอมมาก อันนี้คือไชเท้าดอง เอามากินคู่กัน work สุดๆ ไปดูวิธีทำกันค่ะ
วันนี้จะมาทำไชเท้าดองกันนะคะ เริ่มแรกคือมีน้ำส้มสายชูนะอันนี้เห็นไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะเปรี้ยวเกินไป น้ำส้มสายชูยี่ห้ออะไรก็ได้ น้ำตาลก็เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วเปิดไฟอ่อนๆ แล้วเราก็คอยคนนะคะ ให้น้ำตาลมันละลาย เข้ากันได้ดี เอาไชเท้านะคะ ที่เราทำแล้ว หั่นแบบนี้ ใส่จัดลงไปในขวดโหลให้สวยงาม มันเริ่มเดือดนะคะ ก็คือปิดไฟทิ้งไว้ให้มันน้ำมันไม่ร้อนนะคะสักพัก น้ำเริ่มอุ่นแล้วนะคะ ก็เทลงไปเลย บูด ทิ้งไว้ประมาณ 1 2 3 คืนค่ะ แล้วแต่อันเนี้ยรับรองว่า 1 คืนก็อร่อยแล้ว ไชเท้าที่เราดองมาแล้วเมื่อวานนะคะ แล้วก็เอามากินเล่น คือเคยไหมกินอาหารที่มันเป็นทอดๆแล้วมันเลี่ยนอะพอมากินเนี้ยคือแบบอุ้ยมันแบบ the best อะเดี๋ยวฟังเสียงนะ มันจะดึงๆใช่ปะ มันแบบว่า มันหวาน เปรี้ยวๆ อร่อยอะ ก็เหมือนของดองแต่ว่ามันหวาน คล้ายๆกิมจิ แต่ว่ามันอร่อย มันเป็นไชเท้าแบบเหมือนหวานๆเหมือนขนมอะ แล้วก็กินแบบว่าเหมือนทำนองว่าถ้าเราซื้อไก่ทอดเราซื้ออะไรมาที่มันเลี่ยนๆ อันนี้คือตัดเลี่ยนได้ดีเวอร์ เวอร์เวอร์จริงๆ ทำติดไว้ที่บ้านได้เลยแบบทิ้งๆขว้างๆได้เลยแบบ มันอร่อยอ่ะดี